ครับ สวัสดีครับ นี่ พามาชมสวนพี่ดิวครับ
นะครับ
ไหนพี่ดิวพาชมนะครับ
ตอนนี้ให้น้ำอยู่
ปลูกยากไหมครับเนี่ยทุเรียนระยะชิดครับ
อ๋อ ปลูกยากไหม มันก็ปลูกปกติอะครับแต่แค่ช่วงแรกเน้นแต่งบ่อยหน่อย แต่งกิ่งหน่อยบ่อยหน่อยบ่อย เพื่อไม่ให้มันขี่กัน ระหว่างแถวชิดอะครับตัดทิ้งหมดเลย
แล้วระยะชิดนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
11 คูณ 3
ระยะชิด
ที่เคยพูดไว้อะที่เคยพูดไว้
11 คูณ 3ครับ3 คูณ 11 เมตร
นี่ให้ลูกละทีนี้ให้ลูก
ปีนี้ให้ลูก
ช่วงนี้ให้ลูก
แล้วตอนปลูกครั้งแรกนี่ดูแลยังไงครับเนี่ย
ก็ปลูก
หว่านปุ๋ยให้น้ำยังไงครับ
ครั้งแรกก็ ช่วงแรกๆเลย ที่ปลูกหน้ามีนาเดือนมีนา ช่วงนั้นช่วงแดดแรงๆแต่ผมไม่ได้คุมใบไม่ได้คุมอะไรมันนะผมปลูกได้เลย แล้วแต่ให้น้ำบ่อยหน่อย ให้น้ำทุกวัน
ให้น้ำทุกวัน แล้วปุ๋ยอะครับ ปุ๋ยยา
ปุ๋ยช่วงเดือนแรก2 เดือนแรกยังไม่ใส่ใส่ให้มันเซ็ตตัวก่อนให้มันปรับสภาพอากาศ ให้มัน คงที่กับอากาศที่เราเป็นอยู่อ่ะ
ครับ ก็คือให้ระบบรากเขาเริ่ม
เริ่มหากินเริ่มมีอะไรเงี้ย
แล้วส่วนเรื่องยาครับ ให้ยาอะไรไหมครับ
ช่วงแรกๆไม่ได้ใส่ยาอะไรส่วนมากครับเป็นฆ่าแมลงเฉยๆฆ่าแมลงก่อนอย่างเดียว
ฆ่าแมลงก่อนอย่างเดียว
พอช่วงหน้าแล้งมันราไม่ค่อยมี
ครับ
ที่เห็นนี่คือชุด
นี่ครับ
ทุเรียนปลายเดือนพฤษภาถึงกลางเดือนพฤษภาปลายเดือน
แล้วปกติทุเรียนเล็กนี่ให้ปุ๋ยอะไรครับ
นี้ ทุเรียนเล็กให้ปุ๋ยอะไรปุ๋ยคอกน้ำครับปุ๋ยเคมีตาม
ปุ๋ยคอกนำ
ปุ๋ยเคมีตาม
นี่ครับ อันนี้อายุกี่ปีแล้วครับเนี่ยทุเรียน
เข้าปีที่5
เข้าปีที่5ครับ
ก็ปีนี้ มีผลปีแรก แต่ว่าเยอะหน่อยเพราะส่วนมากเขาไว้เขาเรียนปีแรกส่วนมากเขาเป็นเอเคกัน
ใช่ครับ ทุเรียนปีแรกเป็นเคแต่
ใช่แต่ที่นี่จะไม่ค่อยเป็นจะเป็นทรงนี้
นี่ครับ ฝีมือ <chuckles>
ไม่เชิงเป็นมือมันเป็นทรง ผมว่ามันเป็นเกี่ยวผมเลือกกิ่งด้วย กิ่งข้างกับกิ่งกระโดง
ใช่ครับอันนี้
กิ่งกระโดงส่วนมากจะเป็นเอเค
อ๋อ เอ
ส่วนกิ่ง
อันนี้ปลูกกิ่งข้างใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่กิ่งข้างล้วนๆเลยทั้งแปลง
กิ่งข้างล้วนๆ
ปีลูกปีแรกลูกครั้งแรกก็จะนั่นหน่อย แต่มันข้อเสียมันคือโตช้า แต่ฟอร์มเขาสวยขึ้นมาต้นเขาสวยเหมือนกันนะ
โตเพราะว่า ฟอร์ม
พอๆกับกิ่งกระโดงแต่กิ่งกระโดงก็ขึ้นเป็นทรงฉัตรเขาเน้นเป็นทรงฉัตรมากกว่าเน้นเป็นแบบไม่ใช่ระยะชิดอะ
ครับ
ส่วนระยะชิดผมว่าใช้กิ่งข้างดี
อืม
work
อ่า และกิ่งข้างเว้ยครับถ้าเปิด
นี่นะอันนี้นะชุดนี้น่าจะต้นเดือนเนี่ย เดือนเนี่ย
อันนี้กว่าจะทำดอกยากครับกว่าจะติดดอกมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ติดดอกขั้นตอนยังไง ป่านี้ผมโฉบสาร
โฉบสารแล้วมีการงดน้ำอะไรก่อนไหมครับ
ก็งดนะช่วงแรกงดเป็น10 วันเนี่ย ก็ใบก็สดอ่ะ ใบตกอะไรเงี้ยครับ
อืม
จนแบบใบเหลืองใบในเหลืองอ่ะใบในของมันอ่ะเหลืองถอดสีแล้วก็กระแทกน้ำเข้าไป
พอกระแทกน้ำ
ชั่วโมง 2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ
ก็เปิดตาดอก
ใช่ มาทั้งใบทั้งดอก ชุดนี้มาสองดอกเอ้ย2 ชุดใบเอ้ยดอก2 รุ่น
ครับ แล้วมีการให้น้ำยังครับตอนที่เป็นดอก ระยะช่วงให้ช่วงไหนบ้างครับน้ำ
ถ้าดอกออกมาแล้วเราก็ให้น้ำปกติเลยให้น้ำจนถึงดอกหอมอ่ะ พอดอกเริ่มหอม เราก็ลดน้ำมาจาก 100% เหลือ 30%
อืม
แล้วก็ให้เรื่อยๆดูตามสภาพอากาศความแห้งแล้งของ อากาศความชื้นอะไรเงี้ยครับ ดูอีกทีนึง
แล้วเรื่องปุ๋ยยาครับตอนช่วงติดต่อครั้งแรก
ทำดอกปุ๋ยยา ปุ๋ยทางดอก บางคนเขาก็ใส่นะใส่พวก824บ้างเสมอบ้างแต่ผมไม่ได้ใส่ผมมาใส่ตอนช่วงลูกเท่าไข่ไก่
อ๋อลูกเท่าไข่ไก่
ผมกันรัดอ่อน ถ้าใส่ตอนดอกผมว่ามันจะเป็นเหมือน อาหารมันเยอะเกินไปช่วงนั้นผมว่ามันไม่น่ากินอาหารเยอะ ตามที่
อืม
อาจารย์เขาโพสต์ขึ้นมานะ
ก็คือใส่ตอนลูกเท่าไข่ไก่แล้ว
ใช่โรยไก่เลยอัดได้เลยใส่ได้เลยโชยไม่ได้อัดอะเชิงใส่โชยๆตัวละ3
ปุ๋ย
กรัม2 กรัมไซส์นี้ผมใส่แค่2 กรัม3 กรัม
อืม แล้วน้ำนี่ให้ประมาณกี่นาทีครับ
น้ำเหรอช่วงดอกหรือช่วงไหน
ช่วงที่ให้ปุ๋ยแล้วครับ
ช่วงที่ให้ปุ๋ยแล้ว ก็ให้ตามปกติก่อน ประมาณดูตามทรงอะครับถ้าทรงทุเรียนมันอยู่ที่น้ำด้วยเหมือนกันนะ ถ้าทรงน้ำมากๆอะมันจะออกบิดๆเหมือนกันนะ ผมว่าผมไม่แน่ใจผมยังไม่เก่งเรื่องน้ำ ทรงผมอาจจะบิดๆหน่อยนะผมว่าน้ำผมมันอาจจะเยอะ แต่บางคนเขาเก่งเรื่องน้ำอะทรงเขาจะไม่บิดเลยนะกลมเลย
ใช่ครับ
แต่น้ำพอ ทุเรียนเริ่มเต็มร่างแล้วอ่ะผมอัดเลยอัดไปเลย ประมาณชั่วโมงนึง ประมาณต้นเรา1,000 ลิตรเนี่ย ต่อเว้นวันนะ
อ๋อวันเว้นวัน
วันเว้นวันอ่ะ
ต้นละ1,000 ลิตรครับ
วันละ1,000 ลิตรอ่ะ อย่างหัวเล็กเนี่ยผมก็ หัวเล็กมันตก120แต่ผมให้เราแค่3 ชั่วโมงเพราะมันเป็นพุ่มเล็กอยู่ไงมันไม่ใช่พุ่มใหญ่ ถ้าพุ่มเล็กก็ กินตกวันอย่างนี้ก็วันละ เต็มที่วันละ100 ลิตร120 ลิตร ผมให้เว้นวันผมให้วันไอ้ตก เว้นวันวันละ3 ชั่วโมง ก็300 กว่าลิตรกับ400 ลิตรอ่ะ
อ๋อ
ต่องวด
แล้วเรื่องพ่นยาครับว่าพ่นยาอะไรบ้างครับ
พ่นยาใบผมหยุดพ่นยาใบตั้งแต่ทำก่อนทำดอกแล้วก็ พ่นแต่ดอก มาเรื่อยๆแล้วพ่นลูก
อืมตั้งแต่ดอกมานี่พ่นส่วนมากพ่นยาเลยครับ
แต่ดอกพ่นยาอะไร ก็เน้นแคลเซียมโบรอนถ้าเป็นพวกอาหารนะ แคลเซียมโบรอนแค่นั้นแหละแล้วก็ ส่วนฆ่าแมลง ฆ่าราคงไม่ได้ใช้เพราะฮอร์โมนมันไม่ได้เยอะไงเราพ่นแค่ฆ่าแมลงอย่างเดียว
กับยาฆ่าแมลง
เน้นเพลี้ยช่วงแรกเน้นเพลี้ยไฟ ดอกหอมถึงหางแย้เน้นเพลี้ยไฟไม่ให้เป็นจีบ แล้วก็ เริ่มพลิกลูกก็เน้นเพลี้ยแป้ง เน้นคุมไข่เพลี้ยแป้ง แต่ปีนี้ผมแปลงใหญ่พลาดหน่อยนึงเพลี้ยแป้งเข้า ผมไม่ได้พ่นช่วงคุมไข่มันไง
อ๋อ
เพราะต้นใหญ่ๆมันมองข้างบนมันมองไม่ค่อยชัดมองไม่ได้ขึ้นไปดูมันไง ถึงเวลาเสร็จมันมีตัวปุ๊บมันขยายพันธุ์เร็วอ่ะ มันก็ไข่มันก็เยี่ยว เสร็จมันก็เป็นราดำพวกเนี้ยนั่นแหละมันเกิดจากเพลี้ยแป้ง
ครับ แล้วพ่นยาเนี่ยปกติพ่นกี่วันครั้งครับเนี่ย
กี่วันครั้งดูตามฝนอย่างหนึ่งแต่ถ้าฝนไม่ตกก็15 วัน แต่ถ้าฝนตกปุ๊บ ก็สัก3 วัน 4 วันก็จะพ่นแล้ว มันเหมือนหน้าฝนตกปุ๊บอะแมลงก็จะ วางไข่
แมลงเริ่มมาวางไข่
มาใช่ แมลงเริ่มวางไข่มันก็จะเข้า
5วันฟักตัวพอดี
ใช่ ประมาณ3 วัน 5 วันพ่น แต่ช่วงนี้ฝนตกตลอด
ถ้าเรา
ก็ไม่รู้จะพ่นไม่ไหว
ตอนนี้ตกทุกวันเลย
ใช่แต่ตอนนี้ใกล้ตัดแล้วแต่ก็ไม่ได้พ่นละ
<laughs> พ่นไม่ไหว
ไม่ได้พ่นมา2 อาทิตย์ละ
เนี่ย
มันใกล้ตัดละเพราะมันต้องเว้นราวเดือนหนึ่งถึงจะตัดขายเนาะตามมาตรฐานของผลไม้
ใช่ครับ ก็ขั้นตอนดูแลก็ไม่ยากครับอย่าง
ก็ตกต้นหนึ่งถ้ามีเยอะๆก็ไว้30 ลูก 30 ลูก20 ลูกตามขนาดปีนี้ได้มีราว100 ต้นได้
ที่มีทั้งหมดประมาณ100ต้น
ใช่มีลูกมีลูก กะว่าปีนี้น่าจะได้แล้วเรา2,000
ที่ว่า
ลูก
2,000 ลูก
เรา2,000 ลูก
ก็ ตกอยู่ประมาณ3 ตัน
3 ตันได้ มันห่างๆอ่ะมันมีบางต้นดกๆบางต้นก็เหมือนก็ไม่มีเลย
6 3 ตัน 6 ตันได้เพราะลูกละ3 กิโล
เฉลี่ยลูกเฉลี่ยลูก3 โล เป็นไซส์ เงี้ยมันเป็นไซส์นะไซส์นี้สวยแปลกก็ดีไม่เป็น
แล้วเจอปัญหาอะไรไหมครับปลูกระยะชิดเนี่ยครับ
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ปัญหายังไม่มีนะตอนนี้ปัญหายังเพราะผลผลิตมันยังไม่เต็มที่ต้องรอผลผลิต ปีหน้าปีหน้ารู้ว่าผลผลิตเต็มอัตรานี่ แล้วมันก็จะ ปีถัดไปจะรู้ว่าโรคเป็นยังไง เนี่ยแล้วปีถัดไปเนี่ยปีเนี้ยปีเนี้ยจะรู้แล้วว่าโรค มันจะ แรงไม่แรงเพราะปีนี้ฝนชุก
ปีนี้ฝนชุกครับปีนี้วัดกันไปเลย
ใช่ เพราะแปลงนี้ น้ำท่วมแน่ผมว่าปีเนี้ยแปลงนี้น้ำท่วม เพราะปกติมันเคยท่วมมันอยู่แล้วไง
ปกติท่วมแต่ท่วมน้อยไม่ได้ท่วมเยอะแต่ปีนี้
ใช่ท่วมเนี่ยเพิ่มพื้นเนี่ยเต็มพื้นนี่แหละ
ครับพอดีปีนี้กรมอุตุเขาแจ้งมาแล้วครับว่าฝนชุก น้ำท่วมแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่เตรียมตัวเดี๋ยวจะได้รู้เนี่ยปีนี้ผมว่ามันจะ ผมกลัวเดียวกลัวเรื่องโรคนะระยะเนี้ย
ครับเพราะว่าถ้าฝนชุกแล้วทุเรียนอันนี้ให้ผลผลิตปีแรกด้วย
ก็เดี๋ยว หมดฤดูกาลนี้ผมก็จะแต่งทรงพุ่มเลย ตัดยอด คลิปปลาย แล้วก็ตัดเอากิ่งให้มันเหลือประมาณ10 กิ่ง
ครับ
10 กิ่งไม่เกิน13 กิ่ง จะเอาไว้แค่นี้พอ
ไว้แบบมาตรฐานครับเพราะว่ามาตรฐานจะอยู่ที่ประมาณ10
ไว้
กว่ากิ่ง
10 กิ่งก็จะไว้อนาคตผมก็จะไว้แค่ต้นละ40 ลูก50 ลูกนะ
ถือว่าไม่เป็นการดึงกำลังต้นนะถ้าไว้มาตรฐานเลย
กะว่าแปลงนี้ผม4 ไร่ผมก็กะว่า เอาสัก 8,000 ลูก
8,000 ลูก
ไม่น่าไม่อยากเกินเราเนี่ย 8,000 ลูก ก็ต้นละ40 ลูก200 ต้นก็ 8,000
8,000
พอดี ถ้าไว้ได้มันก็จบมาตรฐานเลยนะมันก็ถือว่าโอเคแหละ
ก็จะตกอยู่เกือบๆ30 ตัน
ใช่
พันลูก
4 ไร่นะ
4 ไร่
เรื่องราคาผมว่าผมถ้าอยู่ได้นะถ้าราคามันถูกผมก็พอผมว่าคิดว่าผมอยู่ได้นะถ้าใช้ในจำนวนต้น
ครับ
เอา
เน้นจำนวนต้น อันนี้เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยครับ ถ้าเราปลูก
ใช่ใช่ใช่
เรามีพื้นที่น้อยเราปลูกแบบมาตรฐานเราจะได้จำนวนต้นที่ค่อนข้างจะน้อยครับ เพราะว่าการดูแลก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ แต่อาจจะดูแลมากกว่านั้นเพราะว่าต้นเยอะก็คือ
ใช่ใช่เช็คต้นบ่อยหน่อย
ใช่ครับเพราะว่าต้นเยอะเราก็ต้องดูแลกันมากกว่าปกติหน่อย
อืม
อันนี้ก็ทำทาบต้นครับทำ
ที่เห็น <laughs> ทาบขามันก็แค่
ขา
ทาบทดลองเล่นๆนะครับมันไม่ได้ เอาจริงๆแล้วมันก็ไม่จำเป็นหรอกครับ
<chuckles> เพราะว่าระยะชิดแล้วครับ เพราะว่า
แต่ผมแค่ทาบเล่นๆผมเอาต้นมันก็ไม่ติดนะผม ก็ตัดทิ้งกัน
ก็ติด บ้างไม่ติดบ้างฮะอย่างต้น
เนี่ย มันต้นก็ไม่ติดบ้างติด
ขาเล็กๆก็คือไม่ติด แต่ดูว่าสวยนะครับทาบขา
มันก็ดูแลนั่นดีมาตรฐานแล
ครับส่วนไผ่นี่ก็ถือว่าจำเป็นนะครับไผ่ ได้ทั้งบังลมแล้วก็นำมาใช้ ดัดค้ำต้นได้ นี่ครับหัวเหวี่ยง
ก็ถือว่าปีแรกไว้ลูกระดับนี้มันก็โอเคนะ ผมว่าเอามาได้ระดับ30 ลูก มันก็ไซส์มันก็ มาตรฐานอยู่ 2อันนี้อาจจะเสียแค่ลูกเดียวอะไรเงี้ย2-3 ลูก นี่มันกี่โล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ20 ลูก19 ลูก20 ลูก
แล้วลูกขนาด
แต่อาหารมันพอดีนะอาหารเนี่ยตอนเนี้ยไซส์อ่ะมันโอเคได้แหละ เหลือแค่รอแก่ ตอนนี้ทุเรียนมันก็ยัง พอมันยังผมว่าน่าจะติด อาจจะมีสีแล้วบ้างแต่ สียังไม่ดี
แล้วลูกขนาดนี้นี่ให้ปุ๋ยแล้วครับเนี่ย
ช่วงลูก
ถึงจะพองถึงอะไร
เรื่องปุ๋ยอะครับช่วงลูก ผม ช่วงแรกๆผมทำให้มันยาวก่อนช่วงไข่ไก่
อ๋อช่วงไข่ไก่
ทำให้ลูก ให้ยาวเน้นลูกให้ยาว ปุ๋ยก็จะเป็น12 12 17อะไรเงี้ย ใส่ช่วงแรกๆให้ลูกยาวก่อนพอลูกยาวเสร็จพอได้มาตรฐาน เราก็จะ ใส่15 5 20เป็นปุ๋ยหามตัวท้าย อันนี้สูตรแบบว่า อยากได้ลูกใหญ่ๆนะแต่ถ้าบางคนเขาทำแบบว่าอย่างอาจารย์บางคนทำเขาใช้สูตร16เสมอ16เสมอตลอดเลย มันก็ดีนะใช้คุมน้ำเอาในการเซตลูก แต่ผมว่ามันก็ดีอ่ะผมว่าดีอ่ะมันประหยัดยาเยอะแล้วต้นไม่โทรมไงก็เป็น16เสมอนะ
ก็คือเน้น16ตลอดเลย
บางคนนะบางคนใช้แต่ผมก็ปีนี้ผมลองดูก่อน ถ้าผมได้ดีขึ้นด้านนี้ผมว่าผมอาจจะใช้16แล้ว ผมว่าผมใช้ <laughs> ให้ต้นไม่พังดีกว่าเขาบอกว่าใช้15 5 20อ่ะมันปุ๋ยหามอ่ะ
ครับ
มันทำให้ต้นใบต้นพังได้ใบเป็นก้านธูปนี้ได้
อ๋อ
เน้นด้วยว่าช่วงลูกอย่า พยายามอย่าใช้พวกปุ๋ยคลอไรด์อ่ะ ใช้ปุ๋ยซัลเฟต ซัลเฟตหมายถึงปุ๋ยแบบว่าละลายน้ำเร็วอ่ะ แต่ราคาแพงกว่าคลอไรด์ไง
เราก็ต้องยอมหน่อยครับเพราะว่า
ใช่
มันดีกับ
ดีอะต้น
ทุเรียนกับต้นทุเรียนเรา
ลองต้องลองใช้ดูครับผมว่ามันต้องลองใช้ดู เดี๋ยวหาผมโจมตีคลอไรด์อีก
<chuckles>
ทุเรียนช่วงลูกครับแคลเซียมใส่ผสมไปด้วยผมใส่ ถ้าเป็นปุ๋ย15 5 20ประมาณ 60% แคลเซียมอีก 40%
อืม
ราวนั้น ที่ใช้นะ ลองใช้ดูปีนี้ ขอนะผมดูตามอากาศตามที่อาจารย์เขาดูมาตามที่อาจารย์เขาเป็นทำมาแล้วเห็นผลอย่างเงี้ยบางคนเขาปีนี้เขาทำแบบไหนยังไงอย่างเงี้ย ผมก็ปรับเปลี่ยนดูเอา ที่ผมแปะเขาแค่แปะแค่ต้นแต่เรื่องทำลูกทำอะไรเนี่ย ยังไม่เก่งเท่าอาจารย์บางคนหรือใครที่เขาเก่งกว่าผมอะ แต่เรื่องต้นผมโอเคยอมรับว่าผมทำแปลกกว่าเขาแค่นั้นแหละ <laughs> แค่ต้นแหละเอาง่ายๆ